ว่าด้วยเรื่องหนังเฟื่อน อุ๊ย อะไรนะคนโก้ อะไรนะลูก
ผมติดตามพี่ตั้งแต่หนังเรื่องเฟื่อนเลยครับ
เฮ้ยผู้ชายเหรอ
เดี๋ยวพี่ก็ไปดูก่อนแป๊บนึงนะ ไหนละหายไปแล้วอะ
ใช่เหรอวะ
เหมือนเป็นผู้ชายนะ
น้อง บอกมาเลยน้องอยู่ไหนว่างๆกินเหล้าพี่
ยังเป็นเด็กอยู่เลย
เหรอ
นี่ไงเด็กมาเล่น
จริงเหรอเฮ้ยน้องเดี๋ยวกินเหล้ากัน เด็กมอไหนวะพี่
นี่
ป.4 มึงมากินเหล้าพี่เลย ติดตามพี่แต่เรื่องเพื่อนโอ้ยเรื่องเพื่อนนี่ดังมากนะน้อง
ใน
ดังจนจุดไม่อยู่อะ
เรื่องเฟื่อนชื่ออะไรเพลงชื่ออะไร
พระเอกชื่อนุกธนดล นางเอกชื่อไม่ไป <laughs> ดังมากดังมาก แต่ไม่ได้ตังค์
สตอด
เอ้า ก็จริงเนาะ